ต้อยมาเบิกดีบูนค่ะ นี่ค่ะ ดีบูนดีเก้าอเลอไทยนะคะ สินค้าที่มีลูกค้าสั่งซื้อเป็นประจำนะคะสำหรับแก้อาการปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดเอว หมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ ส่วนดีเกา จะช่วยในผู้ที่มีอาการปวดตามข้อข้ออักเสบ จากอาการของโรคเกาต์นะคะกรดยูริกสูงค่ะ ก็จะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องลดอาการปวดอักเสบและยังช่วยบำรุงไตนะคะทำให้ไตแข็งแรงขับกรดยูริกออกได้ดีนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเกาต์อยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะ ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีเกาต์นะคะ ของเราเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตเพื่อโรคเกาต์โดยเฉพาะนะคะ มีสารสกัดที่เข้มข้นที่ช่วยในเรื่องของการลดกรดยูริกนะคะ แล้วยังช่วยบำรุงไตช่วยปรับสมดุลร่างกายนะคะ ลดภาวะสำหรับผู้ที่มีภาวะอย่างเช่นพวกเบาหวานอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถทานได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำคือตัวนี้ค่ะ นี่เลยตัวอเลอไทค่ะ ตัวนี้ช่วยลดอาการชาฟื้นฟูปลายประสาทได้ดีมากๆ บำรุงสมองคนที่สมองอ่อนล้านะคะ ทานเป็นประจำทุกวันจะทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วก็กระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นนะคะ คิดอะไรไม่ออกก็มาทานเลยค่ะ ต้อยทานเป็นประจำเลยสำหรับตัวอเลอไทนะคะ ทานแล้วทำให้เรารู้สึกว่าสมองแล่นดีนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยบำรุงสมอง ฟื้นฟูปลายประสาทนะคะ ปลายประสาททุกระบบในร่างกายนะคะ เราจำเป็นต้องฟื้นฟูนะคะ ดูแลตัวนี้เลยค่ะ ใช้ตัวนี้ ทานคู่กับดีบูนจะยิ่งทำให้ลดปวดอักเสบใน ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ ปวดชาร้าวลงขาอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> แนะนำเลยนะคะ ทานตัวอเลอไทควบคู่กับดีบูนค่ะ ค่ะนี่นะคะ วันนี้มาเบิกให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อในวันนี้นะคะ ทั้งดีบูนผงอเลอไทแล้วก็ดีเกานี่เป็นออเดอร์ของลูกค้าในวันนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงต้อยต้องขอตัวไป แพ็ค ของส่งให้ลูกค้าก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ